เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกราบเข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศวรที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรณพระราชวังจันทน์เมืองสองแควพิษณุโลกกันนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ และ พระเอกาทศรสนะครับขณะที่ประทับ
พระราชวังจันทน์เป็นสถานที่
นะครับ อยู
พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวร
่ ขณะนั้นพระองค์ยังเป็นพระอุปราชของกรุงศรีอยุธยา
และสมเด็จพระเอกาทศรสเคยเป็นที่ประทับของ
ซึ่ง ถูกทิ้งร้างมาประมาณหนึ่งร้อยปีครับเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อครั้ง อุปราชครองเมืองพิษณุโลก ปัจจุบันเป็นที่ตั้งศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเมืองพิษณุ
พื้นที่แห่งนี้มีประมาณสี่สิบไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวาครับ
โลกพิทยา
หันหน้าไปทางแม่น้ำน่านทางที่ตะวันออกนะครับ แบ่งออกเป็นชั้นนอกชั้นกลางและก็ชั้นในนะครับ ตั้งอยู่กลางตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดใหญ่ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระพุทธชินราช เพียงแต่วัดใหญ่จะอยู่ฝั่งตะวันออกส่วนพระราชวังจันทร์จะอยู่ฝั่งตะวันตก โดยมีแม่น้ำน่านขั้นกลางนะครับ เดี๋ยวนี้ มีการสร้างสะพานพระราชวังจันทร์ทอดข้าม ทั้งสองฝั่งถึงกันได้นะครับ เพียงเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ และสถานที่แห่งนี้อยู่ติดกับค่ายทหารสมเด็จพระนเรศวรนะครับ อยู่ห่างจากจังหวัดสุโขทัยเพียง ห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ภายในบริเวณก็จะมีศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์อยู่ทางทิศใต้ของวังพระราชวังจันทร์นะครับ ซึ่ง ศูนย์แห่งนี้ก็จะแสดงเรื่องราวของเมืองสองแคว แล้วก็พระราชวังจันทร์แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดทำการช่วง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับ นี่คือแม่น้ำน่านครับท่านครับ สะพานพระราชวังจันทร์ ซึ่งเดินข้ามมาก็จะเป็น พระราชวังจันทร์พอดีเลยนะครับ ตรงภายในก็จะมีวิหารทองเป็นวัดวิหารทองครับอยู่ทิศใต้ของพระราชวังจันทร์ครับ จะเหลือเพียงส่วนฐาน ซึ่งสร้างราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอัฏฐารสนะครับ ในซากปรักหักพังนะครับ พระอัฏฐารสศรีสุคต พลยานบพิตร นะครับ นี่ครับ ส่วนทางด้านทิศใต้ตะวันตก ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้จะอยู่นอกกำแพงพระราชวังจันทร์ ก็จะมีเจดีย์ลายทั้งสี่มุมมีพระพุทธรูปทั้งสี่ด้านนะครับเนี่ยครับ ถัดมาก็จะมีวัดโพธิ์ทองมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน ซึ่งเหลือเพียงฐานให้เห็นเท่านั้นนะครับ ศาลสมเด็จพระนเรศวรจะตั้งอยู่ตรงกลาง ของพระราชวัง จันทน์นะครับซึ่งคาดตรงที่ตั้งศาลนี้ก็จะเป็นที่ ที่พระองค์ประสูตินะครับเป็นศาลาทรงไทยสี่มุมภายในประดิษฐาน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขนาดเท่าองค์จริงนะครับ อันนี้คือทหารเอกของพระองค์ท่านคือ พระศรี สมรัตน์และก็พระชัยบุรีนะครับทหารเอกซ้ายขวาของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ จะยืนอยู่ทั้งสองข้างตรงขึ้นสู่ศาลนะครับ ภายในก็จะประดิษฐานองค์สมเด็จพระนเรศวรขนาดเท่าองค์จริงครับที่พระหัตถ์จะทรงพระสุพรรณ พิงคารอยู่ในพระอิริยาบถ ทรงหลั่งพระสิโนทกขณะประกาศอิสรภาพที่เมืองแกลงนะครับ ก็เป็นสถานที่สำคัญอย่างหนึ่งแห่งหนึ่งนะครับที่ ผู้คน นิยมเข้าไปกราบไหว้บูชาและก็ขอพรพระองค์ท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ